เดี๋ยวออยเว้ย โอ้โหตัวเตะทั้งทีมฮะ เจอกับออยผู้ผิดหวังมาจากเมื่อวานตอนนี้พบจะมาช่วยหรือไม่โอ้โหเตะออกไปแล้วหนึ่งลูก จากทีมว่าสี่ทีมพอดีบ่ ศูนย์หนึ่งฮะออย ออยขอเสิร์ฟฮะปักเข้ามาโอ้โห สองศูนย์ฮะ สองต่อศูนย์ฮะเสิร์ฟโดยกฤษดา กฤษดาแว่นตากันแดดฮะ <laughs> อือหือพบสดว่ะวันนี้ กฤษดาปลาเผาฮะวันนี้ เจอกับออยขอเสิร์ฟฮะ อัดไปที่หน้าซ้ายลูกนี้โอ้โหออกครับ ไม่เก่งเหมือนเมื่อกี้เลยวะ เท่าไรเหรอ สามหนึ่งฮะ ปัดเข้ามาโอ้โหกฤษดายังไม่เอาฮะกฤษดายัง ยังอ่อยกินอยู่ฮะตอนนี้ <laughs> ปักว่าโอ้โหเจ๊ปอนเปิดแตกฮะ เจ๊ปอนไฮไลท์ผมฮะโอ้โห แปะมาที่เจ้าภพ เจ้าออยก เต็มบล็อกลูกนี้เสียครับ โอ้เจ้าออยเสิร์ฟลูกนี้ ปัดเข้ามาโอ้โห สามห้าต่อสามฮะ แปะมาโอ้ยคัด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  <laughs> อะไรเหรอ ปัดเข้ามาที่เจ้าปอนอีกโอ้โหยังอยู่ฮะเจ้าปอน โอ้โหตามมาเหยียบฮะ สี่ต่อหกครับ กิษดาแปะมาที่เจ้าอาม ยกสบายตูมเต็มบล็อกโอ้โห ออกครับ ออกเป็นศอกเลยฮะ <laughs> หายครับเจ้าออย เจ็ดต่อสี่ฮะ ปัดเข้ามาโอ้โหเบิร์ดได้สวยยกมาสั้นๆสั้นแบงลูกนี้เจ้าออยยังอยู่ยกเอง เจ้าพบ ไม่เหลือครับโอ้โห ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง แจ่วบองแจ่วกะปิฮะ แจ็คเอียง กฤษดาฮะกฤษดาปลาเผาฮะ <laughs> ปักเข้ามาที่หน้าซ้ายลูกนี้โอ้โห โอ้โห เจ้าอามได้เพียงแค่ยกขา นี่ เจ้าไอ้ปาดไปหูลูกนี้ ไหวยิ่งกว่าแสงฮะ ดีฮะตะกร้อโอ้โหตอนนี้นำฮะ ฝั่งนู้นหลังเท้ามายังได้อยู่เจ้าอามยกมาโอ้โหบาสเข้าน่าเสียดายจริงๆเลยเชียวโอ้โห เออซันแบ็กลูกนี้ลงแน่ๆฮะน่าเสียดายจริงๆเลยเชียว <laughs> ปักเข้ามาไม่เป็นไรครับโอ้ครับ สดา โอ้ยขอเสิร์ฟฮะ ปัดเข้ามาลูกนี้ยังอยู่ เอ็มวิ่งมาไล่ลูกนี้บอลเตะโอ้โหไม่เหลือครับ โอ้โห เอาละครับ เรียกว่าทีม เต็มที่สุดเลยฮะวันนี้ว่าตัวเตะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย <laughs> ทีมอื่นไม่มีตัวเตะฮะ <laughs> ตัวเตะเยอะวันนี้ แบ็กก็สบายสิแบบนี้ <laughs> หยอดมาที่หน้าสายยังได้อยู่ โอ้โหเต็มบล็อกลูกนี้โอ้โหนิดเดียวฮะ เอาละครับไล่มาแล้วฮะตอนนี้ เจ้าออยจะทำอย่างไรดีฮะ ปาดมาที่เจ้าอามมงไปลูกนี้เอาละครับถวายผ่านหรือเปล่า ยกมา สั้นๆแต่บอกโอ้โห โดนเจ้าพบฮะสดจริงๆฮะวันนี้ สดกว่านี้ต้องไปกินในทะเลแล้วฮะ <laughs> เจ้าออยบอกว่าใสฮะ ปัดเข้ามาโอ้โห ออกครับ น่าเสียใจจริงๆเลยเชียว ดูกฤษดาฮะ สัดเข้ามาเอาแล้วครับเจ้าเขาเปิดได้โอ้ย โอ้โหน่าเสียดายครับลูกนี้ เท่าไหร่แล้ว สองเท่า สองเก้า สิบสองต่อเก้าครับโอ้ยบอกโอ้โห กากดเต็มแม็กเลยฮะลูกนี้ สิบ สิบสองฮะสดา ปาดมาที่เจ้าอามโอ้โห สองต่อหนึ่งฮะ ปัดเข้ามาโอ้ยลูกนี้ แอบลูกนี้เปิดลูกนี้ต้องไปซื้อเหล้าเลยฮะ หนึ่งต่อสามฮะกฤษดาจะมาอีกหรือไม่ ปัดเข้ามาที่เจ้าอาม ยกมาล้นๆเอาละครับ โอ้โห ท่วมมาลูกนี้ สุดยอดเยี่ยมจริงๆฮะ สิบสามสิบสองเอาละครับถ่ายเกมนะฮะ ใครจะอยู่ใครจะไปฮะ ปาดเข้ามาลูกนี้โอ้โหเปิดสวยยกมา โอ้โห เอาละครับ กลับมาแต้มเท่าฮะโอ้โห พี่อิทชอบฮะโอ้โหออกเลยสามเท่าฮะ สิบสามเท่ากันครับ อย่าหยุดที่ไหนฮะ ปาดมาที่เจ้าโอ้โห เรียกว่า ก็ไม่รู้จะพูดยังไงฮะ ปกติต้องจะจะเสิร์ฟกินตัวเก่งอย่างเดียวนะฮะโอ้ สี่สิบสามสิบสี่ฮะอีกแต้มเดียวฮะ ปัดเข้ามาลูกนี้โอ้โหเปิดได้สวยฮะยกมา โอ้โหเรียบร้อยเจ้าออยบอกว่ายอดเยี่ยมฮะ น่าเสียดายจริงๆเลยเชียว เกมสืบ โอ้โหยอดเยี่ยมฮะยอดเยี่ยมกระเทียมดองฮะ